สวัสดีท่านผู้ชม ขณะนี้ สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ อยู่ที่ สวนสาธารณะดอนเกิน เทศบาลท่าแร่อำเภอเมืองสกลนครนะครับ มาถ่ายทำ บรรยากาศ รอบๆบริเวณหนองหาน ส่วนทาง ทิศ เหนือของจังหวัดสกลนครนะครับ นี่คือสะพานสวยๆนะครับ ที่สวนสาธารณะดอนเกิน เทศบาล นะครับ ท่าแร่ เป็นสวนพักผ่อนหย่อนกายอีกสวนหนึ่งนะครับ ที่ท่านผู้ชมหลายๆท่าน ว่างๆมาก็ มาเที่ยวชมกัน พักผ่อนหย่อนกายกันนะครับ เป็นสถานที่เหมาะสมอย่างยิ่ง นี่คือบรรยากาศของ หนองหานนะครับ หนองหานใหญ่หนองหานหลวงเมืองสกลนครพี่น้องเอ้ยนะครับนี่ สวยๆบรรยากาศ ใกล้จะเที่ยง แล้วพี่น้องท่านผู้ชม วันที่ สิบสาม สิบสอง สิบสาม เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับ หกสิบหก โอ้โห สวยงามจริงๆท่านผู้ชม เนี่ย ขณะนี้ผมอยู่ที่กลางสะพานนะครับ กลางสะพาน สวนสาธารณะดอนเกิน เขตเทศบาล ท่าแร่ เมืองสกลนคร โอ้โหนะครับ นั่นคือหนองหาน นั่นคือทางทิศใต้นะครับตัวเมืองสกลนคร เอาบรรยากาศนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับ ในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมนะครับ คงจะมีความสุขในการพัฒนาสายตาของเรา บรรยากาศสวยจริงๆนะครับ นี่คือเขตนี่คือเทศบาลนะครับ ด้านทิศเหนือเทศบาลเมืองสกลนคร อันนี้คือด้านทิศตะวันออก และนี่คือด้านทิศใต้ ไปตัวเมืองสกลนคร และด้านนี้คือทิศตะวันตก นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ